สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันในเดือนพฤศจิกาค่ะ 1-16 พฤศจิกา ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ดูให้ล่วงหน้าเพื่อเป็น guideline สำหรับชีวิต ถ้ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราจะได้เป็นการตั้งรับนะจ๊ะ อ่ะ มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณ มันคือดวงทั่วไปโอเคไหมจ๊ะ มา ไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ไพ่ใบแรกเป็น2เหรียญเลยนะจ๊ะ หมุนเงินอยู่นะจ๊ะ หมุนเงินหมุนเวลาปรับสมดุล นะจ๊ะ หมุนอะไรอยู่ หมุนเป็นมือระวิง มีความรักด้วยนะ มีความรักด้วยนะ มีความรักมาให้ มีหัวใจมาฝาก เจ็ดดาบระแวดระวังอะไรอยู่ มีความเสียใจในเรื่องของอะไรจะไฟ ในเดือนนี้รออะไรอยู่ การรอคอย ความช่วยเหลือมาหรือยัง Queen of Swords โอ้ ไพ่ขึ้นมาความรักล้วนๆเลย ไพ่แสดงถึงความรักความรู้สึกความสัมพันธ์หรือว่าอยากหาคนเปย์อะไพ่ใบแรก สองเหรียญ สองเหรียญหมายถึงการบางทีก็ระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วย อาจจะเงินมันอาจจะเข้าซ้ายออกขวาหมุนไปทางนู้นหมุนไปทางนี้ <laughs> มันหมุนไปหรือหมุนมาไม่รู้ว่าเป็นมือระวิงเลยนะจ๊ะ งานก็เหมือนกันการทำงานที่ต้องบางทีสลับเวลา การทำงานของคุณต้องแบบงานราษฎร์งานหลวงงานนอกงานในงานมันเยอะนะจ๊ะระวังค่าใช้จ่ายที่เป็นเรื่องของ อาจจะ เรื่องของ จ่ายทั่วๆไปที่คุณจะควรจะต้องจ่าย เรื่องของค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะถ้ามองหาคนช่วยเหลือถ้ามองหาคนช่วยเหลือเกื้อกูล หรือมีคนมาขอให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ได้ช่วงนี้ safe safe ในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะระวังเงินของหายเงินหายกระเป๋าสตางค์หายโทรศัพท์หายด้วยนะจ๊ะ บอกตรงๆนะไฟในเดือนนี้เนี่ยคุณเกิดความระละลังสับสนในใจคลุมเครือมากๆเลย เชื่อไหมว่ามันมองถึง ความว้าวุ่นใจอ่ะมันมองเกิดอาการของความว้าวุ่นใจคิดไม่ตกอ่ะคิดไม่ตกอารมณ์เนี้ย บางทีคุณอาจจะทำงานการทำงานของคุณอาจจะได้เจอคนหมู่มาก อาจจะได้คนเจอคนหลายๆคนแล้วก็มันสับสนวุ่นวายใจบางคนแบบเบื่อเบื่องานไหม รู้สึกเบื่อเบื่องานทำงานไปเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเขาก็ไม่เห็นว่าเราสำคัญไม่ให้ราคาเรามันก็นำความเสียใจมาให้เราได้เหมือนกันมันก็อาจจะมองว่ามันเบื่อแล้วอะ เราอาจจะดูไม่น่ารักเพราะเราเป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวานชอบพูดอะไรตรงๆไหมบางครั้งการพูดตรงๆหรือบุคลิก คุณเป็นคนตรงๆบุคลิกดูเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมันก็เลยอาจจะไม่เกิดความน่ารักแบบดูไม่หวานแหววอะ <laughs> ดูไม่หวานแหววแต่ก็น่ารักมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ค่ะ มองถึง บางทีคุณเบื่อกับการทำงานหรือเบื่อกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในเดือนนี้ อาจจะเบื่อก็จริงแต่มันก็ต้องทำป่ะ เบื่อก็จริงแต่มันก็ต้อง เขาเรียกอะไรก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป มันมีความเหนื่อยล้ายังไงไพ่มันดู ย้อนแย้ง ไปทางไหนก็ไม่รู้ หรือว่าใจคุณมันตีกันใจคุณมันว้าวุ่นไหม ใจคุณเกิดความว้าวุ่นใจไหม มันเกิดความผิดหวังเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเป๋การทำงานซึ่งมันเป๋ไปหมดเลยอะ เงินเอ่ยชีวิตเอ่ยคนรักเอ่ย <laughs> ดูมันตุปัดตุเป๋ยังไงไม่รู้ ชีวิต คุณนะในเรื่องของการทำงานอะเหนื่อยค่ะถึงจะได้ตังค์ไม่เหนื่อยก็ไม่ได้ตังค์คุณเป็นคนต้องพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มที่อะเวลาที่คุณลำบากนะคุณไปหาคนช่วยยากมากแต่ก็มีนะบางคนนะมา ให้ความช่วยเหลือคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยด้วยซ้ำนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณเนี้ย หรือมีแต่คนมาพึ่งพาเรามากกว่าที่เราจะไปพึ่งพาเขา เหมือนชีวิตเราดูเก่งดูรวยดูมีสตางค์ทั้งที่ก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีสตางค์หรือไม่มีอ่ะ แต่ก็พึ่งเราจังนะคะแป๊บหนึ่งนะไม่อาจารย์ เดี๋ยวนะโอเคไม่ขึ้นมาข้างบนหน่อย มันมองถึง ความสับสนวุ่นวายใจมีเรื่องที่คุณผิดหวังเสียใจอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตเช่นคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจไปเท่าไหร่ เขาก็ไม่ว่าเราดีไม่เห็นคุณค่าเราเขาก็ไม่รักเราหรือเปล่าอารมณ์นั้นไม้ไฟ ทำดีทับตายก็ไม่ได้อะไรตอบแทนบางครั้งรู้สึกแบบนั้น มันทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทหรือทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้นคุณไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยแต่ อย่าลืมว่าคนเราอ่ะคนไม่เห็น เวลาเราทำอะไรคนเราไม่เห็นคุณค่าของการกระทำของเราคนอาจจะไม่รู้ไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นเพราะอะไรเพราะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า คุณเองอ่ะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลใครหรือมีน้ำใจดีต่อใครช่วยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีให้ก็อยากให้ก็ดีไม่อยากให้ก็ดีนั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกว่าคุณช่วยเขาโดยที่คุณไม่ได้หวังผลตอบแทนและไม่ได้หวังผลตอบแทนนั้นผลบุญมันเกิดมหาศาลทีเดียวเพราะฉะนั้นทำไปเถอะถ้าเราพอจะทำอะไรได้ค่ะเป็นคนจิตใจดีคนดีจิตใจดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องคุ้มครองอยู่แล้วล่ะไพ่ของคนดีมันขึ้นมา <laughs> ใครว่าเราไม่ดีเราก็ว่าเราดีเราตัวเราก็ดีนะอ่ะไพ่ของความรักในเดือนนี้ความรักจะทำให้คุณเสียใจ จะทำให้คุณรู้สึกถึงความรักที่ใครบางคนที่เขาไกลห่างคุณออกไปอ่ะ จะได้กลับมาคุยกันไหมจะได้กลับมาพูดกันไหมหรือคุณกำลังจมอยู่กับความเสียใจของใครบางคนที่เราดูเหมือนถอยห่างกันออกไปทุกทีทุกทีทุกทีแล้วเราถอยห่างกันออกไปแล้วเราก็ไม่มั่นใจเรามีความหวาดระแวงว่าเขาจะไปแล้วไม่กลับมาไหมเขายังจะรักเราอยู่ไหมเขาพร้อมจะ support ดูแลเราไหม เราจะต้องรอเขาอีกนานแค่ไหนเขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมความรู้สึกที่มันน้อยใจความรู้สึกของความคิดมากของความน้อยใจถาโถมเข้ามาในความรู้สึกของคุณเลยทำให้คุณหน่อยมันอาจจะเสียใจเบาๆไม่ได้เสียใจแบบ ก็ทำใจได้แล้วมากๆแต่ว่าก็ยังมีความเสียใจอยู่ตรงนั้นมีความคิดมากคิดหนักๆอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ อารมณ์แบบเปราะบางอ่อนไหวง่ายนะช่วงนี้อารมณ์คุณเป็นคนที่พีคมากๆเพราะฉะนั้นให้ บิ้วเรื่องอารมณ์ตัวเองนิดนึงบางทีก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะบางทีเราก็ห้ามสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ต้องไปรอ บางครั้งคุณอาจจะเกิดการคาดหวังและรอคอยซึ่งไอการคาดหวังของคุณนะคนเราอ่ะถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปกลับมาก็ดีแล้วจะไปก็ดีแล้ว มันก็น่าจะดีนะสำหรับชีวิตแต่คุณรักเขาใครบางคนที่คุณตัดใจไม่ได้ ในใจของคุณลึกๆมีความหวาดระแวงมีความเสียใจมีความกังวลใจว่าเขาจะไปแล้วเขาจะกลับมาไหม นะทั้งที่คุณซ่อนคุณพยายามซ่อนความแข็งแกร่งไว้ที่ฉากหน้าแต่ในภายในใจลึกๆอ่ะมันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ท่าทีหรือคำพูดเพราะบางทีคุณก็ประชดอะ ไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ฉันอยู่แบบสบายฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนเนื้อร้อนใจอะไรพูดได้ แต่ในความเป็นจริงในใจของคุณคืออะไรอะเจ็บไหมเสียใจใช่ไหมทุกข์ใช่ไหมอารมณ์นี้ใช่ไหมรอคอยอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวก็มาไม่ไปไหนหรอก <laughs> มีความรู้สึกว่าการรอคอยทำให้คนรู้สึกทรมานนะ หรือก็ระวังในเรื่องของการสูญเสียบางคนอาจจะมีการสูญเสียสัตว์เลี้ยงก็ได้ ถ้าคุณเลี้ยงสัตว์สัตว์เลี้ยงคุณอาจจะจากคุณไปอะไรเงี้ยก็ระมัดระวังด้วยอ่ะ ไปกันที่คนโสดค่ะไปที่คนโสดสิไพ่จบเนาะไพ่จบเป็นไพ่ของความรักล้วนๆ ถ้าใครบางคนนัดกลับมาจะทำให้จิตใจคุณรู้สึกพองฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นความรู้สึกโอ้ ดีใจอ่ะเป็นความรู้สึกดีใจ ดีใจ อารมณ์นั้นอ่ะไปกันที่คนโสด คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดมีคนเข้ามาแต่ให้ระวังคนที่มีครอบครัวค่ะใช่คนโสดมองถึงคนเก่าๆที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณด้วยนะ คนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณน่ะเขาอาจจะกลับมาทักมาทายกลับมาบอกรักคุณก็ได้คนเก่าๆนะคนที่คุณเคยเป็นครอบครัวของคุณครอบครัวคุณรู้จักกัน ระยะเวลายาวนานคนโสดจะมีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนที่ครอบครัวแนะนำมาก็ได้นะคะแต่ว่า คุณดูเหมือนใจของคุณน่ะอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งคนโสดระวังคนมีเจ้าของมาชอบด้วยนะจ๊ะเราเสน่ห์แรงตัวเราเองมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาชอบก็ได้คนโสดระมัดระวังความมีเสน่ห์ของตัวเองไว้มากๆ การความมีเสน่ห์ของคุณอาจจะไปถูกตาต้องใจใครเขาเข้า ซึ่งไอคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าโสดก็ดีไปแต่ถ้าไม่โสดก็ห้าระมัดระวังไว้หรือบางทีคุณรู้สึกถึง การเจอใครบางคนแบบคนที่คุณมีความรักกับเขาว่าคนโสดถ้าแอบรักเขาชอบใครเขาอาจจะรับรู้ว่าคุณชอบเขาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะ แบบว่าเราแอบชอบคนเนี้ยแอบชอบพี่ที่ทำงานมีใจอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่าเราชอบแล้วเขาก็หันมามองเราปิ๊งปิ๊งกับเราอะไรอย่างงี้นะจ๊ะอ่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จริงๆคุณรู้คำตอบอยู่แล้วล่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหน ใช่ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคุณก็อาจจะรู้สึกถึงการคาดหวังว่าการที่เรามีความสุขไปแบบนี้ไปแบบเรื่อยๆก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ณตอนเนี้ย มันจะยั่งยืนและถาวรไหมคุณรู้อยู่กับตัวแล้วค่ะรู้อยู่กับตัวรู้อยู่กับใจนะจ๊ะประมาณเหมือนแบบก็วาดฝันคนเรามันก็มีฝันนะเนาะเราอยากจะมีความรักที่มีความสุขมีการเติมเต็มที่มีความสุขแต่สิ่งที่คุณได้รับก็คือสถานะไม่มีอ่ะสถานะไม่ใช่ คนไม่ใช่ไม่ต้องพยายามนะจ๊ะ ทำงานต่อไปสู้ชีวิตต่อไปคนเราต้องสู้ชีวิต ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ Nine of Pentacles ค่ะไปได้เรื่อยๆถ้าไม่ได้มีใครมาวีนมาเหวี่ยงหรือมาตัดสินใจอะไรความสัมพันธ์นี้ยังไปได้ค่ะ ไม่มีสถานะค่ะ ไปได้แบบไปแบบนี้แหละ ความ รักซ้อนรักสามเศร้าค่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าเป็นยังไง ถ้าคุณอยู่ในรักซ้อนหรือรักสามเศร้าถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไว้ต่างคนมีประโยชน์อะไรกันไหมคุณมีประโยชน์กับเขาเขามีประโยชน์อะไรกับคุณหรือเปล่า คนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นราศีมีน ราศีพิจิกราศี กันย์ราศีสิงห์น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ รักสามเศร้าเหรอรักสามเศร้าเรารักกันค่ะเรารักกัน เรารักกันแต่ถ้าเรารักกันเราต้องใช้ความอดทนและความเสียสละในความสัมพันธ์เสียสละความสุขของเราเองเพื่ออีกฝ่ายได้มีความสุขถ้าคุณเสียสละได้คุณอดทนไหว คุณก็จะไปได้กับความสัมพันธ์นี้ยั่งยืนนานแต่ถ้าคุณบอกว่า หมดความอดทนแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะคุณไปได้เลย มันถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะต้องเดินจากความสัมพันธ์นี้ไปสักที นานหรือยังที่อยู่กับความสัมพันธ์นานหรือยังที่จมอยู่กับอดีตนานแล้วหรือยังที่ต้องเป็นทุกข์อย่างนี้ใจคุณรู้ดีสุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจคุณค่ะ อ่ะ ไปดูกันว่าคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณ โอ้ เขาคิดยังไงกับคุณ ว้าว ทำไมเป็นไพ่แบบนี้เจ็ดดาบ เขาก็รักคุณนะ เขาก็รักคุณอยู่นะ เพียงแต่ความรักของเขามันไม่ได้มาแบบ เหมือนเขาโกหกอะไรคุณบางสิ่งบางอย่างเขาอยากจะโกหกคุณ หรือคุณโกหกเขาก็ได้นะ ปิดบังซ่อนเร้นแอบทำอะไรลับหลังเพื่ออะไร เพื่อที่จะยังรักษาใครบางคนไว้ตรงนี้ค่ะ เขาอาจจะโกหกขาวก็ได้ โกหกขาวคืออะไรเป็นการโกหกให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจ <laughs> คือแต่การโกหกมันก็คือโกหกนี่แหละแต่บางทีพอพูดไปไม่คนนึงเขาไม่สบายใจโกหกเพื่อให้ได้นะสิ่งที่ตัวเองต้องการโกหกเขาเพื่อให้คนคนนั้นอยู่กับเราเรียกโกหกขาวแล้วโกหกนี้ก็ไม่ได้ทำให้คนนั้นเสียใจมากเกินไปแบบก็ไม่ได้พูดหมดบางครั้งก็ไม่ได้พูดหมด ไม่ได้พูดหมด เขาคิดยังไงกับคุณเหรอเขาก็มีความรักให้กับคุณนะ แต่ความรักนั้น มันเป็นความรักที่ เหมือนอาจารย์มองว่าเขาต้องการมันเป็นความต้องการมากกว่าความรักเพราะความต้องการ King of Wands เนี่ยความต้องการมาก Passion เต็มที่แต่ Page of Cup เป็นไพ่ความรักคือความต้องการให้คุณจะยืนอยู่ตรงเนี้ย เขาคิดยังไงกับคุณเขารู้ว่าคุณจะทุกข์ เขารู้ว่าคุณจะเสียใจเขารู้ว่าคุณจะเดินไป เขารู้ว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่สุข เขารู้แต่เขาอยากมีคุณไว้ เขาอาจจะมองเห็นการเป็นการแบบเห็นแก่ตัวหน่อยๆฉันก็รู้ว่าเธออยู่แล้วเธอทุกข์อะแต่ฉันก็อยากให้เธออยู่อารมณ์เนี้ย เขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน เขาจริงจังไหมกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็เสียใจเหมือนกันใช่เขาจริงจังไหม เขาก็เสียใจในสิ่งที่เป็นประเด็นเขาเสียใจในสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันอยู่ เขาก็ลองทบทวนแล้วแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่มีคุณเขาก็เสียใจเหมือนกันเขาก็เลยเลือกที่จะมีคุณไว้อะ เขาจริงใจไหมคุณสองคนเนี่ยมันอาจจะเคยมีความรู้สึกดีๆมีความรักมีความผูกพันกันยาวนานอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะใช่มันมีความรักต่อกันแต่มันไม่สามารถที่จะคอมมิตกันได้นะช่วงเวลาณตอนนี้หรือมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่คุณสองคนไม่อาจจะ คอมมิตกันได้แต่เขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปเขาอยากให้คุณยืนอยู่ตรงนี้เขารู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไงเขาเข้าใจแต่เขาไม่ยอมรับถ้าไม่มี เขาไม่ยอมรับในการสูญเสียคุณไปอ่ะเขาก็เลยเหนี่ยวรั้งนะจ๊ะเขารักคุณไหมล่ะ เขารักคุณจริงไหมล่ะ เขารักคุณจริงไหม คุณคือความสุข คุณคือแสงสว่างคุณคือการยิวใจของเขา ใช่เขารักคุณจริงไหมอ่ะคุณไปดีลกับคนเจ้าชู้ไหม คนเจ้าชู้พูดยังไงก็ได้คนเจ้าชู้รักคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันได้ คนเจ้าชู้ไม่รู้จะเลือกใครหรือเปล่า เขารักคุณไหม มองถึงความสุขดีกว่าคุณคือความสุขของเขา แต่ความรัก รักบ้าง รัก มีความรักแต่ไม่มากพอ ไม่มากพอที่ทำที่ไม่มากพอที่จะทำให้เขาตัดสินใจเลือกไม่มากพอที่จะทำให้เขา ทำอะไรเพื่อเราไม่มากพอที่เขาจะแคร์เราแล้วมันรักแบบไหนความรักมีหลายแบบค่ะรักเขาอาจจะเป็นความรักแบบของเขาที่รักตัวเองมากกว่าก็ได้การรักการต้องอีกฝ่ายต้องรักเราก็ต้องรักเขาไม่ใช่ รักแบบเห็นแก่ตัว อ่ะ เขา ต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการคนเก่ากลับคืนมาค่ะ เขาต้องการคนที่เคยรักเขา เขาต้องการอะไร เขาต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้ เขาชัดเจนแล้วว่าเราอ่ะมีใจให้แก่กัน เรามีความผูกพันกัน แต่ว่า เขาอยากให้คุณน่ะเป็นคนที่รักเขาเคยรักเขาแบบไหนอ่ะ ให้คุณรักเขาแบบนั้นอ่ะ ใจคนก็เปลี่ยน เวลาทำให้ใจคนเปลี่ยน สถานการณ์ทำให้ความคิดเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีอะไรที่คงที่ยั่งยืนและถาวรในชีวิตรัก เพราะว่า มันมีเรื่องราวในการที่คนสองคนเดินไปด้วยกัน มันมีทั้งเรื่องขัดแย้ง มีทั้งปัญหาเข้ามา พอปัญหาเข้ามานั้น การตัดสินใจคำพูดเป็นองค์ประกอบ เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไร คุณอาจจะดีลกับพี่เจ กุม เมถุน ถ้าฝากบอกได้ เขาจะบอกว่าเขาเนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆเลยนะ เขาลืมกับคุณไม่ลง แต่เขาเริ่มต้นใหม่กับคุณไม่ได้จริงๆ เพราะคุณก็รู้ถึงปัญหา อาจารย์ว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วล่ะ <laughs> อาจารย์ว่าเขาน่าจะมีคนใหม่ไปแล้วล่ะ จากที่เห็นในไพ่อะ เหมือนฉันอยากเริ่มต้นกับเธอ ฉันรักเธอ ฉันไม่อยากไปจากเธอ หรือคุณที่ไม่เลือกเขาล่ะ หรือคุณต่างหากที่มีเงื่อนไขในการที่ไม่เลือกเขา รู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะกลับก็ไม่ได้ จะสานต่อก็ไม่ถึง ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบ Chariot คุณอาจจะดีลกับต่างชาติต่างภาษาหรือรักทางไกล คนรักคุณเดินทางไปไหน ไกลกับคุณ หรือต่างจังหวัดต่างระยะ ต่างจังหวัดต่างประเทศได้ อาจารย์มองว่าไพ่จบมัน Chariot Chariot เหนื่อยไหมกับความรักครั้งนี้ เหนื่อยก็ วางค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ไพ่แนะนำบอกว่าอ้อมกอดที่ดีที่สุด คือครอบครัวที่อบอุ่นพ่อแม่พี่น้อง หรือคุณกับเขามันเป็นความรักที่เหนื่อยเหลือเกิน ถ้าคุณวาดหวังว่าคนนี้จะกลับมาเป็นครอบครัวของคุณน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้แน่ๆ กับสอง บางทีเส้นทางรักของคุณน่ะ มันเป็นเส้นทางที่ไปแบบคู่ขนาน มันไม่ได้เป็นเส้นทางรักทางเดียวกันค่ะ มันจะไม่มีวันบรรจบมาพบกันได้ ณ จุดนี้ แต่คุณเรามันมีความรัก มีความรัก มีความจริงใจ มีกัลยาณมิตรได้ ถ้าคุณจะตบจะแต่งกันไม่ได้ ฉันจะอยู่กับคนนี้ คนนี้เป็นสามีฉันในอนาคต ฉันจะได้ตบได้แต่งไม่ได้ ไม่ได้ แต่ถ้าคุณมองความรักความสัมพันธ์ที่เรา โอเค ใจเรารักกัน แต่เรามีหน้าที่ในความรับผิดชอบของกันและกัน เขามีหน้าที่ของเขา เรามีหน้าที่ของเรา ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วรักกันไปแบบนี้แหละรักแบบนี้อะไรนะรักแบบรักแบบบริสุทธิ์ใจ <laughs> ดูเทพนิยายไปหน่อยนะ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับบางคนนะ บางคนอาจจะแบบฉันเกิดมาเพื่อรักเธอนะ แต่ฉันก็ไม่ได้เกิดมาที่จะครอบครองเธออะไรอย่างเงี้ย มันดูนิยายไปหน่อยก็จริงอะแต่ว่ามันก็มีแต่1ในหมื่น1ในล้าน1ใน10ล้านหรือเปล่าที่จะมีความรู้สึกแบบนี้ได้ และเราทำใจได้ไหมจากคนที่เราเคยรัก ตอนนี้เราแค่เป็นคนที่เรารักแต่เราไม่ได้ครอบครองเพราะทุกคนน่ะ มันรักใครก็ตามก็อยากครอบครองเป็นเจ้าของอยากอยู่ร่วมกันโอเคไหมนะอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ